ทริคเล็กน้อยในการใช้งานนะครับ สว่านโรตารี่ สองขีดยี่แปด เอส ดี เอส Plus ของทาง EUROX นะครับผมเราก็จะเห็นว่ามีประแจสำหรับไขตัวฝาด้านบนนี้นะครับ มีไว้ทำอะไรก็มีไว้เติมจระบีสำหรับหล่อลื่นนะครับ เครื่องมือสกัดนะครับผมทำยังไงนะครับ เราก็มาเปิดตรงนี้เลยเราจะเห็นว่ามีช่องอยู่นะครับ เป็นสองขาแบบนี้นะครับ เปิดออกมาเลยนะครับ อ่าเมื่อเปิดออกมาแล้วเราจะเห็นว่ามันจะเห็นพวกข้อเหวี่ยงอยู่ด้านในนี้เห็นไหมครับ จะมีพวกจระบีอยู่เห็นไหมครับ เวลาที่เราใช้งานไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย พวกจระบีพวกนี้มันจะถูกดีดกระเด็นออกไปด้านข้างนะครับ เราก็ง่ายๆนะครับนี่ครับเพราะว่าในชุดอุปกรณ์ก็จะแถมจระบีมาแบบนี้เราก็เติมลงไปในนี้เลยนะครับ เติมลงไปสักนิดนึงนะครับ ให้มันหล่อลื่นบริเวณจุดหมุนต่างๆของตัวเครื่องนะครับ เพื่อเพื่ออะไรเพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องนะครับผม